สวัสดีค่ะ ชื่อหยางหยางนะคะ เป็นคนจีนค่ะ อยู่ที่ไทย สิบสอง ปีแล้วค่ะ เป็นนักแสดง เป็นพิธีกรไทยจีนด้วยค่ะ คือปกติรับงานก็จะใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ คือพอใส่คอนแทคเลนส์มานานๆ บางทีก็ทำให้ตาอักเสบ แล้วทำให้ตาตาแดง แล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล สองสาม รอบแล้วค่ะ คือพอใส่แว่นก็รู้สึกว่าไม่สวยค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าไปทางเลสิกไหมคะ คือตอนแรกก็จะไม่มั่นใจว่าทำแล้วดีหรือเปล่า เพราะว่ามีหลายอย่างที่กังวลว่าจะมีผลข้างเคียงอะไรบ้างหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบ เพราะมาศึกษาแล้วก็มาปรึกษาที่โรงพยาบาลตาหูคอจมูก ก็รู้สึกว่าไว้ใจได้และมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ พอได้พบหมอ ก็รู้สึกว่าที่โรงพยาบาลนี้มีเครื่องที่ทันสมัยและมีเทคโนโลยีใหม่ แล้วคุณหมอก็ใจดีด้วยค่ะ ก็พบคุณหมอ คุณหมอก็แนะนำว่าทำ Femto Lasik ค่ะ เพราะว่ากระจกตาเราก็จะเหมาะกับทำเลสิกแบบนี้นะคะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ไปศึกษากันมาค่ะ มีแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตาโดยเฉพาะค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำค่ะ มาลองดูค่ะ ทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือตัวเสร็จแล้วนะคะ มาหยดตาเสร็จแล้วนะคะ ให้ดูตาค่ะ ก็กำลังจะเข้าห้องผ่าตัดนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ติดตามด้วยนะคะ Hello，大家好，我是杨洋，我是泰国的演员。今天我来到眼睛、耳朵、脖子、鼻子医院来决定做激光手术，来一起来看一下做完之后是什么样的吧。
สวัสดีค่ะ ชื่อหยางหยางค่ะ อายุ สามสิบสอง ค่ะ สายตาก่อนทำซ้ายขวาประมาณ หกร้อย นะคะ เป็นอาชีพนักแสดง เป็นล่าม แล้วก็เป็นพิธีกรภาษาไทยจีนด้วยนะคะ วันนี้อยู่ที่โรงพยาบาลตาหูคอจมูกค่ะ คือทำเลสิกครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ ทำเป็น Femto Lasik ค่ะ ทำกับคุณหมอเกษราค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าโห ได้มองเห็นโลกใหม่ค่ะ ไม่ใช่แค่วันนี้นะคะ ทำเสร็จวันที่สองก็มองเห็นชัดมากแล้วค่ะ ก็ความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่าสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าปกติถ่ายหนังถ่ายละครก็ต้องใส่คอนแทคเลนส์เกิน สิบสอง ชั่วโมงค่ะ บางทีก็ทำให้ตาอักเสบ ทำให้ตาแห้ง หรือไม่บางทีถ้าสมมติว่าใส่แว่นตาก็จะรู้สึกว่าไม่สวยค่ะ เครื่องกล้องก็จะไม่สวยเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำที่โรงพยาบาลตาหูคอจมูกนะคะ พอมาทำกับหมอเกตก็รู้สึกคือไม่เจ็บเลยค่ะ คือพอผ่านไปวันที่สองมาตรวจอีกรอบ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ตรวจอีกรอบ ก็คือสายตาปกติแล้วค่ะ ก็ปกติก็ยังชอบมวยไทย ชอบดำน้ำ ก็ใส่แว่นไม่ได้ด้วยค่ะ เอ่อ เวลาดำน้ำบางทีใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหมคะ ก็จะมีน้ำเข้าที่ตา ก็รู้สึกว่ามันไม่สะดวกค่ะ รวมถึงว่าไม่ว่าจะเป็นชกมวยไปโยคะอะไรต่างๆ ไปยกเวท เป็นคนชอบออกกำลังกายด้วยนะคะ ก็ไม่สะดวกที่จะใส่แว่นค่ะ พอทำเสร็จแล้วก็รู้สึกโหสะดวกสบายมากค่ะ รู้งี้ทำตั้งนานแล้วค่ะ ก็เลยแนะนำเพื่อนๆมาทำที่โรงพยาบาลตาหูคอจมูกกับหมอเกตด้วยนะคะ ทุกคนคือ feedback มาว่ารู้งี้ทำตั้งนานแล้ว คือรู้สึกว่าไม่เจ็บไม่ปวด แล้วก็มองเห็นโลกชัดมากค่ะ รู้สึกสะดวกมากเลยค่ะ ก็เลยเชิญชวนเพื่อนๆมาทำที่ตาหูคอจมูกกับหมอเกตนะคะ Hello，大家好，我的名字叫杨洋，三十二岁。我在做激光手术之前呢，我的左右眼睛大概是在六百多度，做完之后，现在的恢复到正常的水平。在做完之后的第二天就进行复查，还有一个星期也进行复查，我的眼睛视力是达到了正常人水平之上，就看得非常的清晰。那么今天正好是我做完激光手术的一个月，我现在来到的医院是眼睛、耳朵、鼻子还有脖子医院。这个医院呢，我找到的是给医生啊来进行的激光手术，现在是看得非常的清晰。因为我的职业是作为演员，还有主持人，以及作为翻译，所以平时呢，我拍戏的时候一般会超过十二个小时，甚至是更久。包括有时候我会去旅游，到各地去会觉得非常的麻烦，需要戴隐形眼镜的药水，还要戴隐形眼镜，长时间的戴呢，就感觉说眼睛会发炎或者是红肿。包括我到医院去治疗过很多次，就觉得说非常的不方便。而且我还有很多的爱好，我平时喜欢运动，喜欢瑜伽，喜欢泰拳，有时候也会去潜水、射击等等。那这样的话，我戴上镜框眼镜或者是戴上隐形眼镜，长期的就非常的不方便了。包括说潜水啊，有时候眼睛里面会进水，眼睛眼镜会脱落，造成各种各样的麻烦。所以的话，我就决定说，经过对比，来到了这个医院，找到了给医生。做完之后，我觉得哇，真的是非常的后悔。怎么后悔呢？就觉得说，哎，为什么不早点来？就觉得世界瞬间变得非常的美好，变得非常的清晰了。所以说，我希望各位的朋友也能到这个医院去做激光手术。还有一点就是介绍大家先进行咨询，或者是说先来检查，看一下自己的眼睛是什么一个状态，是要今天做，或者是呃早上检查，像我一样早上检查，下午做，或者是说先检查之后再决定说哪一天做都是可以的。在做手术的当天呢，我就建议说大家有亲朋好友一起来作伴，因为做完手术之后呢是不方便自己开车回家的。做完之后呢，也要在半个小时滴一次眼药水，并且是滴那个消炎药水，在第二天就可以看得非常的清晰了。包括我今天一个月过来检查，不仅是可以化妆，可以正常的工作，一切都非常的正常，非常的清晰了。如果说有哪位朋友感兴趣的话，欢迎与医院取得联系，下面是联系电话。